ดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กัน ในเกม Free Fire ตอนที่ 17 แล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามีตัวละครตัวใหม่นะครับ ผมไปสุ่มใน Lucky Royale มาแล้วนะครับ นี่นะคะท่านผู้ชมเราไปสุ่มใน Lucky Royale มานะครับ นี่นะครับเป็นแฟชั่นใหม่ต้อนรับสาวข้างบ้าน เป็นแบบว่าอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมผมสุ่มไม่เจอ แต่ผมสุ่มได้ตัวละครใหม่นะคะ เป็นตัวละครตัวนี้ครับ นี่ เป็นตัวละครกล้านะคะเพราะชื่อว่ากล้านะครับ เรายังไม่ได้อัปเดตตัวละครนะครับ เราเพิ่งได้ตัวละครมาใหม่นะครับ มีตัวละครตัวนี้ชื่อว่ากล้านะคะ เป็นนักมวยในตำนานนะครับ โอ้โหโคตรเท่แต่เรายังไม่มีชุดนักมวยเลยนะครับ เราบอกว่าแม่ผมบอกว่าเดี๋ยวถ้าวันถึงวันเกิดผมเนี่ยเดี๋ยวแม่ผมซื้อ skin ให้อันนึง ผมจะซื้อชุดนักมวยนี่แหละ มา นี่นะครับเราก็จะมาเล่นตัวละครกล้านะคะ เป็นนักมวยนะคะท่านผู้ชม โอ้โห นี่โชว์ท่ายิงปืนแล้วก็จับถ้วยไปหนึ่งที อึสยอค่ะคือแชมป์ กังฟูไฟไปหนึ่งทีอะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาลองตัวละครกล้าในโหมดจัดอันดับ 4v4 นะครับ ไม่รอช้าครับไปดูกันเลยวู้ฮู้ มา โอ้โห ดูตัวละครกล้าของเราซะก่อน โคตรเท่ กังฟูไฟหันหลังทำไมเนี่ยไอ้น้อง โอ้ เกมเริ่มพอดี อดโชว์ท่าเลย มา วันนี้เราก็จะมาลองตัวละครกล้าดูนะครับ ว่ามันจะเก่งแค่ไหน เดี๋ยวผมจะทำการปิดไมค์นะครับท่านผู้ชม โอเค ปิดไมค์แล้วก็ปิดเสียง เดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการซื้อปืน G18 นะครับ G18 กระบอกเดียว โอ้โห อยากได้ USP 2 อ่ะ มันต้องเป็นตาที่2นะ USP 2 อ่ะ นี่ ตัวละครกล้าของเราตอนนี้นะครับ เราเป็นนักมวยในตำนาน ไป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  เฮ้ย เพื่อนยิงอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรนี่หว่า เฮ้ย ได้ยินเสียงปืน ได้ยินเสียงปืน ไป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  ตัวละครของเรา เฮ้ย ฝั่งนั้นกำลังรับศึกใหญ่ เฮ้ย เออ ล้มไปดิไอ้น้อง ล้มไปดิ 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 เออ ชนะ เป็นไง เอ้ย กระสุนนี่หว่า เดี๋ยวตานี้นะครับเราก็จะทำการซื้อปืน เราจะทำการซื้อปืนทอมสันนะครับ เราจะซื้อปืนทอมสันเพราะว่ามันยิงระยะใกล้กับระยะไกลได้นะคะปืนทอมสัน โอ้โห อวดท่าอวดท่า พี่ก็มีไอ้น้อง พี่ก็มีไอ้น้อง โอ้โห เป็นไง พี่ ไอ้น้องดูพี่เอาไว้ ฟุดฟุดฟุดโยโยโยเปิมเป็นสายย่อ เอา ไปเลย ไป เราต้องขึ้นบันไดตามเพื่อนไปเพื่อที่จะซุ่มยิงศัตรู เนี่ยปกติศัตรูมันจะซุ่มอยู่แถวๆนั้นนะ เพื่อนฝากด้วยนะยิงสกัดไว้ให้ด้วยเดี๋ยวฉันอ้อมไป ไม่เป็นไรเพื่อน ฝากด้วยเพื่อนเดี๋ยวฉันอ้อมไปเดี๋ยวฉันอ้อมไป ฝากด้วยฝากด้วยเดี๋ยวฉันอ้อมไปตลบหลังศัตรูแทน มา เดือดแล้วคราวนี้โคตรสุดจะเดือดอะ เฮ้ยมาดิมาดิเฮ้ยใครวะ เอ้ยตาย โอเค ระหว่างนี้แล้วก็รูทของ เรายึดพื้นที่ของศัตรูได้แล้วทุกคน เย้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะ เอ้ย เออชนะเฉย พันแผลแป๊บ เราได้ที่สองเอ้ย เราได้คะแนน2คะแนนละ เดี๋ยวซื้อปืนก่อน ซื้อปืนอะไรอ่ะ งั้นทอมสันเหมือนเดิมก็ได้ เอ้ย เราก็มีทอมสันนะไม่ใช่จะซื้อทำไมวะ เอ้ย เอ้ย โชว์ท่ากังฟูไฟไปหนึ่งที ฟุดฟุดฟุดชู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  มา ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่คาตูลิสติว่านะครับ ไปเลยเพื่อน เพื่อนนำหน้าเลย โอ้โห เด้งดึงเหมือนกบเลยนะเราเนี่ย ไป เฮ้ย มันอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ย นึกว่าศัตรู ไปเว้ย ศัตรูอยู่ฝั่งนั้น ศัตรูอยู่ฝั่งนั้น เราไปชุบให้เพื่อนก่อน คุ้มกันให้ด้วย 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 เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน โอ๊ย อะไรวะ มันซุ่มอยู่ในบ้านเพื่อน มันซุ่มอยู่ในบ้าน ไปเลยไปเลยเพื่อน ตอนนี้นะครับ เพื่อนเราอยู่บนหลังคาอยู่ ไป กระโดดเหมือนกบเลยนะเราเนี่ย ไป อึกโอ้ยตรงนั้นมีกล่อง airdrop เต็มเลยว่ะ ไป อึก เลือดลดปะเนี่ย กระโดดลงมาจากบ้านเลือดลดปะเนี่ย เอ้ย ไปช่วยเพื่อนแล้วไปช่วยเพื่อน มาตอนนี้เราได้3คะแนนแล้วเขายังได้0อยู่ เราซื้อลูกซอง ระยะสั้นเหรอ ไอวอลด้วยก็ได้แล้วก็ระเบิดมือ โอเคเรามีไอวอล1ลูกระเบิดมือ1ลูกแล้วก็ลูกซอง1อันแล้วก็1กระบอกแล้วก็ปืนพก1กระบอกจบ มีทั้ง เรามีทุกอย่างตอนนี้ คาตูริสตีว่าเฮ้ย เอาจริงเหรอเอาจริงเหรอเพื่อนเอาจริงเหรอ เดี๋ยวเราบุกไปเอง เอ้ยใครยิงหลังวะ โอ้โห มันแสบมากเลยพวกนี้ เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนเพื่อนไม่ต้องมาชุบให้เราหลบก่อนหลบก่อน เออยิงมันเออ เฮ้ยไปช่วยผู้หญิงดิไปช่วยอีกคนนึงเอ้ยสวย โบยาโชว์ท่ายิงปืนแล้วก็ถือถ้วยไว้หนึ่งทีข้าคือแชมป์จุด ตืดตืดตืด MVP คุณบากิคุง คนบ้าเลยชื่อบากิคุงมีแต่งอคุง เดี๋ยวกดไลค์ทุกคนเลยนะแต่เราต้องกดไลค์นะครับ มา ตอนนี้เราก็ชนะไปแบบศัตรูได้แค่0คะแนนโอ้ยศัตรูมันโคตรกากเลย อุ๊ยอยากเติมว่ะไม่เติมดีกว่าเดี๋ยวแม่ด่า เฮ้ยง่วงนอนจังเลยครับไม่เนาะ พี่น้องครับตอนนี้คือผมง่วงนอนมากเลยครับ ตอนนี้นะคะเพิ่งเช้าผมต้องรีบตื่นมาทำงานอัดคลิปลง YouTube แต่เช้าครับน้องๆไม่อยากจะโม้ มา เนี่ย Lucky Royale มีอันใหม่เข้ามาแล้วนะก็คือ Red Evil อะไรสักอย่างนี่แหละนี่แหละตัวละครตัวเนี้ย เราต้องหมุนหลายครั้งอยู่นะ โอโคเทเรส Lucky Royale ต่อไปเราจะเล่นอะไรดี จะไต่แรงหรือเปล่า หรือว่าจะเล่นห้องทดลองที่วุ่นวายหรือว่าจะเล่นหัวโต งั้นเราเล่นทะเลทราย 4v4 กันแล้วกัน เราจะเล่น 4v4 ทะเลทรายนะครับท่านผู้ชม โอ้เป็นไงโชว์ท่ามวยอ๋อติ้งติ้งจริงจัง ข้าคือนักมวยในตำนานเอาเริ่มเกมแล้วโอ้โห ยังไม่ทันมันเลย มาเราก็จะเล่น 4v4 ทะเลทรายนะครับเราเป็นนักมวยที่มาที่ทะเลทรายที่แห้งแล้งที่สุดในโลกของจังหวัดบางระจันเดี๋ยวใจเย็น นั่นมันประวัติศาสตร์ใจเย็นมันเกี่ยวอะไรกับเกม เอ้ยไปแล้ว ข้าคือนักมวยที่มีกล้ามซิกแพคใหญ่มากดูสิดูแก้ม ดูแขนฉันก่อน โทท่ากังฟูไฟเนี่ยฉันเหมือนนักมวยจริงๆนะต้องไปก่อนเดี๋ยวเพื่อนตายกันหมด ปา เพื่อนนำหน้าไปเลย เดี๋ยวฉันดูหลังให้ น้องสาวตามพี่มาสิจ๊ะ อ้าวทำไมน้องสาวไม่ตามผมมาไอ้น้อง น้องตามพี่มา เฮ้ยเพื่อนจะตายหมดแล้วไปก่อนไปก่อนไปก่อน ช่วยเพื่อนก่อนโว้ยทำตัวให้เป็นประโยชน์ เฮ้ย อย่าซ่า มีแค่มือเปล่าอย่าซ่าอย่าซ่า แหมคิดจะใช้เหลี่ยมเหรอไอ้น้องคิดจะต่อยพี่ไอ้น้อง อย่าซ่านะอย่าซ่ามีแค่มือเปล่าอย่าซ่า เอ้ยแล้วนายยิงพวกตัวเองเดียวกันทำไมเอ้ยชุดนายเท่มากเลยนะเนี่ยเพื่อน นายสุ่มมาจากกิจกรรมปะเนี่ย แม่สาวน้อยทำอะไรกับกระป๋องเน่าๆอยู่เหรอจ๊ะ อ๋อโอ้โห เพื่อน AFK เหรอเนี่ยไปดิโอไม่ได้ AFK ตามแม่สาวน้อยไปดิ เฮ้ยท่านผู้ชมเราอยากลองซุ่มอยู่ใต้น้ำดูวะมันจะเกิดอะไรขึ้นวะ เราจะเป็นทหารเรือทุกคน เดี๋ยวเราสนับสนุนทางเรือให้ ทางน้ำดิไม่ใช่ทางเรือเอ้ย เนี่ยมีหลุมให้ไปด้วยนี่หว่าโอ้โหเพิ่งรู้ มา เฮ้ยเพื่อนล้มแล้ว ทุกคนเราบุกเข้ามาได้แล้วอ้าวเพื่อนล้ม เพื่อนล้มกันเป็นเบือเลยอะ เฮ้ย ไป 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 เฮ้ยชุบให้เพื่อนก่อนแป๊บนึงนะ มีศัตรูหรือเปล่าเดี๋ยวชุบก่อน โอเคเพื่อนไปเลย รีบไปจัดการศัตรูนะฉันล้มได้มันเป็นหนึ่งคนแล้ว มา เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเกิน เพื่อนจัดการมันเอ้ย เพื่อนมีแค่ปืนพกเหรอเอาถามจริงเหอะ เพื่อนมีแค่ปืนพกจริงๆอะ มา เดี๋ยวเราซื้อ MP5 ก็ได้ MP5 เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนซากไดโนเสาร์ล้านปีนะครับ เหมือนที่นี่จะเป็นเคยฐานทัพลับมาก่อน โอ้ยเราจะยิงทำไมเป็นกระสุนเอาไว้ยิงศัตรูดีกว่า เฮ้ยไปเลยเพื่อนเดี๋ยวเราจะแฝงตัวขึ้นไปในไดโนเสาร์พันล้านปี ที่เหลือแต่ซาก เฮ้ยขึ้นไปได้ด้วยว่ะ ตามจริงมันก็ขึ้นไปได้คนทั้งโลกเขารู้กันหมดแล้วผมก็รู้นะ เฮ้ย แล้วขึ้นมาซากกระดูกโว้ย โอ้วไหนดิ อะไรกันเนี่ย เฮ้ยเพื่อน เราจะอยู่บนนี้เป็นกำลังเสริมดีไหมหรือว่าเราจะเป็นคนซุ่มอยู่ข้างบน เฮ้ยใครยิงวะ แป๊บนึงนะ มีคนยิงเรา ยิงหัวไปหนึ่งทีไอ้น้อง พันแผลก่อนเดี๋ยวตาย ไปเพื่อนพันแผลเสร็จแล้ว มาเลย เดี๋ยวฉันตามหลังนายไปเพื่อน นายคือหัวหน้าทีมเอ้า เฮ้ยเพื่อนมันมาข้างหลัง อยู่บนซากไดโนเสาร์ ใครก็ได้ช่วยฉันที เกินไป บางที เฮ้ย ท่านผู้ชมเรายืนบนไอวอลได้ด้วยอ่ะโอ้ ว้าวเรานอนบนไอวอลได้ เพื่อแล้วก็ตายบนไอวอล โคตรเท่ เขาได้2คะแนนเราได้แค่1มา คราวนี้แหละเอาจริงนะลูกซองมาเป็นระดับแรก หรือใช้ปืนพกเป็นปืนไกลเดี๋ยวแป๊บนึงซื้อปืนพกที่แรงที่สุดมาเป็นปืนไกลดีกว่า แล้วก็ระเบิดมือ1ลูกโอเคไอวอลไม่ได้เพราะว่า เงินเหลือน้อยแล้ว เอ้ยเพื่อนเราเป็นนักมวยชื่อกล้านายชื่ออะไรอ่ะ นายชื่อบังเลยนายชื่อแบมบ้า นายชื่อกระป๋องเน่าเหรอเพื่อนเอ้ย นายเรายืนบนหัวนายเพื่อนเราขอโทษนะเราอยากทำมายากลน่ะ เพื่อน AFK เหรอเพื่อนอ้าวไม่ได้ AFK พูดทันที เปิดทันทีเลยแหละเราเนี่ย ไป เฮ้ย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 ศัตรูตั้งไอวอลศัตรูตั้งไอวอล แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวชุบให้เพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนบอกเอาไว้นะถ้าเกิดว่าฉันชุบให้นายแล้วว่า พันแผลด้วยเพื่อนแล้วก็เจ็บเหมือนกัน เฮ้ยเพื่อนตั้งไอ้บอลทำไม ก่อนที่มันจะมาชุบให้เพื่อน เฮ้ยใครวะ เอ้า ตลบหลังเรา อะไรวะ แป๊บนึงนะ โอเค เพื่อนเดี๋ยวเราเหยียบหัวนายนะเพื่อน เอ้ยแม่สาวน้อย ตามไอคนที่เป็นสายเติมไปนะไอ้น้อง Lucky Royal แล้วจะพูดทำไมเนี่ยมันสมควรพูดว่า Lucky Royal แป๊บนึงนะเพื่อน โอ้ยเพื่อน จะใช้นี่เลยก็ได้มา เรากลับฟื้นคืนชีพมาอีกรอบ แป๊บนึงนะ เพื่อนระวังนะศัตรูเดี๋ยวมานานไงกูว่าแล้วไง ว่าแล้วไง ว่าแล้วไง เฮ้ยไม่ไหวอ่ะ เฮ้ยเกินไปเปล่าวะ เออตายแล้วแพ้แน่ๆคราวนี้ ใช้โปรป่ะเนี่ยทีมนั้นสายโปร เฮ้ย ล้มแล้ว เฮ้ย ไม่เห็นเหรอไอ้ตาบอดเลย มันเข้าไปในบ้านแล้วมึงตายแน่เลย นั่นไง ว่าแล้วไง เดี๋ยวหมายเลข3หมายเลขเดียวละ เฮ้ย มันอยู่ข้างบนโบสถ์โอ้ย โคตรเยอะเลยอ่ะ ผู้เล่นมันมีต้อง 5-6 คนนู่น เรามีแค่4 คนเองไง โอ้ แพ้ราบคาบ โอ้แพ้ราบคาบทำไมเราต้องแพ้ เฮ้ย เราปลดล็อกถึงเลเวล21แล้ว เราได้อะไรอ่ะ โอ้ย เราได้ชุดใหม่ 3 วัน โอ้โห ได้ชั่วคราวเองอะไม่นะ ทำไมได้แค่ชั่วคราวอะครับไอ้น้อง เฮ้ย เราได้ชุดใหม่มาแล้ว เดี๋ยวเราเอาไว้รีวิวคลิปหน้า วันนี้นะครับ เราก็รีวิวตัวละครกล้าไปแล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ในการรีวิวตัวละครกล้านักมวยเดินนานตัวใหม่นะครับ ของเราสำหรับวันนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องบริการ Channel เนี่ยครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะที่สำคัญนะ บ๊ายบาย